สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขวันละนิดนะคะ Happy Mind Happy Life ค่ะ ที่จะเป็นรายการนำเคล็ดลับความสุขง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิดนะคะ ชีวิตอยู่ที่ตัวเราสร้างค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ ความสุขสร้างได้ด้วยมือของเราค่ะ นี่คือเคล็ดลับความสุขง่ายๆที่เรานำมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ